บุญข้าวประดับดิน ประเพณีบุญข้าวประดับดิน หรือบุญเดือนเก้า เป็นอีกประเพณีหนึ่งที่สืบทอดกันมายาวนานในภาคอีสาน และกะลาว ซึ่งบุญข้าวประดับดิน เป็นงานประเพณีที่จะมีในวันแรม 14 ค่ำเดือนเก้าของทุกๆปี และปีนี้ 2564 ประเพณีบุญข้าวประดับดิน ตรงกับวันที่ 6 กันยา ในการเฮ็ดบุญข้าวประดับดินนั้น ชาวบ้านจะนำข้าว อาหารคาวหวาน ผลหมากรากไม้ หมากพลู บุหรี่ มาห่อด้วยใบตอง และเฮ็ดเป็นห่อน้อยๆ ก่อนจะนำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่ หรือพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์ การทำบุญข้าวประดับดินนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์นรก เปรต นอกจากนี้บุญข้าวประดับดิน ยังถือเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้ สัตว์เดรัจฉาน ที่ต้องหิวต้องอดมื้อกินมื้อ ย้อนการที่ต้องวางอาหารไว้พื้น เฮ็ดให้สัตว์เหล่านั้นสามารถเข้ามากินอาหารได้อย่างเต็มที่ บัดนี้สิเว้าถึงความเป็นมาของบุญข้าวประดับดิน การกระทำบุญข้าวประดับดินนี้ เกิดมาจากความเชื่อตามนิทานธรรมบทว่า ญาติพี่น้องของพระเจ้าพิมพิสารได้ยักยอกเงินวัดไปเป็นของตนเอง เมื่อฮอดยามตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นเปรตในนรก และเมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่พระพุทธเจ้า และก็บ่ได้อุทิศให้ญาติที่ตายไป กลางคืนพวกญาติที่ตายไปได้มาแสดงตัว เปล่งเสียงฮ้องป่าวให้ปรากฏใกล้กับนิเวศของพระองค์ เช้ามื้อต่อมา พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ไปทูลถามกับพระพุทธเจ้าว่ามันเกิดขึ้นย้อนหยัง พระพุทธองค์ได้แจ้งเหตุให้ทราบ พระเจ้าพิมพิสารจึงถวายทานอีก แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติที่ตายไป จึงได้รับส่วนกุศล การทำบุญข้าวประดับดิน คือการทำบุญเพื่ออุทิศกุศลแก่ญาติที่ไปแล้ว ถือเป็นประเพณีที่ต้องเฮ็ดประจำเป็นทุกๆ ปี ยังมีเรื่องอธิบายความว่า การเอาข้าวเอาน้ำไปปะถิ่มไว้ตามดินตามหญ้า ผู้ตายบ่ได้ฮับ เพราะมันบ่เกิดประโยชน์ ให้คิดสมเทียบกับลูกเศรษฐีที่พ่อแม่แต่งให้คนเอาอาหารไปส่งอยู่ป่าช้าซุมื้อ มามื้อหนึ่งฝนตก น้ำท่วม ไปบ่ได้ ไปบ่ฮอดป่าช้า แนมไปเห็นพระสงฆ์มาบิณฑบาต เลยเอาอาหารไปใส่บาตร คืนถัดมาเศรษฐีฝันว่า ลูกของเศรษฐีมาบอก นับตั้งแต่ตายไปบ่ได้กินข้าว หาก็ได้กินข้าวมื้อวาน เมื่อเศรษฐีเอิ้นคนส่งข้าวมาถาม จึงฮู้ว่าลูกได้กินข้าวแม่นมื้อที่คนส่งข้าวเอาอาหารไปทานแก่พระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้จึงบอกได้ว่า เหตุที่พระเจ้าพิมพิสารถวายทานแก่พระสงฆ์แล้วบ่ได้อุทิศให้ ญาติพี่น้องก็บ่ได้รับ วิธีการทำบุญข้าวประดับดินมีดังนี้ ในวันแรม 13 ค่ำ เดือน 9 ชาวบ้านจะเตรียมข้าวต้มขนมอาหารคาวหวาน หมากพลู บุหรี่ ไว้เป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่ง เลี้ยงดูกันภายในครอบครัว ส่วนที่สอง แจกให้ญาติพี่น้อง ส่วนที่สาม อุทิศให้ญาติที่ตายไป และส่วนที่สี่ นำไปถวายพระสงฆ์ ในส่วนที่สาม ญาติโยมจะเอาห่อข้าว ซึ่งมีวิธีการห่อ ใส่ใบตองขนาดเท่าฝ่ามือหรือน้อยใหญ่ตามความถนัด แล้วในวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ชาวบ้านจะไปวัดตั้งแต่ตี 4 เพื่อนำสิ่งของที่เตรียมไว้ไปจัดใส่กระทง หรือเย็บเป็นห่อ คือกับข้าวสาก ไปวางอุทิศส่วนกุศลตามที่ต่างๆ ซึ่งการวางแบบนี้เรียกว่าการวางห่อข้าวน้อย หรือว่าเอิ้นว่าการยายห่อข้าว หลังจากเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็จะกลับบ้าน เพื่อเตรียมอาหารมาทำบุญที่วัดอีกเทื่อหนึ่งในตอนเช้า เมื่อพระสงฆ์ฉันเช้าเสร็จ ก็จะเทศน์ฉลองบุญข้าวประดับดิน ต่อจากนั้นชาวบ้านจะนำปัจจัยไทยทานถวายแด่พระสงฆ์ เพื่อให้พระสงฆ์ได้ให้พรสำเร็จแล้ว ชาวบ้านที่มาทำบุญก็จะหยาดน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ล่วงลับทุกๆคน ก็เป็นอันว่า นี่แหละคือบุญข้าวประดับดิน และในตอนกลางคืนของวันบุญข้าวประดับดิน วันมื้อดับ แรม 14 ค่ำ จะมีการเวียนเทียนตามประเพณี